ทุกที่กินสามมื้อ เดี๋ยวนี้กินสองมื้อบางวันกินมื้อเดียวด้วยพี่
ไอ้ความฝืดเคืองที่เรารู้สึกในวันนี้มันจะไม่ใช่แค่ความรู้สึกฝืดเคืองของวันนี้ แต่มันจะเป็นความรู้สึกฝืดเคืองของอนาคตด้วย
ขึ้นน้อยๆหน่อย มันขึ้นบ่อยเกินครับ ขึ้นเรื่อยเลยขึ้นเป็นน้ำเลย
วางแผนขึ้นราคาก๋วยเตี๋ยวเราไหม
แน่นอน <laughs> มันก็ต้องขึ้นตามแหละก็แบกไม่ได้หรอก
แต่ก่อนนะ เติมน้ำมันร้อยหนึ่งวิ่งได้ทั้งวันนะพี่ เดี๋ยวนี้เติมร้อยหนึ่งวิ่งได้ถึงเที่ยงต้องเติมใหม่อีกร้อยหนึ่งพี่ อีกร้อยหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าวิ่งได้หมดนะพี่ เย็นกลับไปต้องเติมเก็บไว้เพื่อวิ่งอีกวันหนึ่งนะพี่
ตัวนี้ร้อยหนึ่งก็ได้ประมาณ สองลิตรหน่อยๆวันต่อวันก็หมดแล้วครับ นี่แหละเงียบมากเลยช่วงเช้าถึงประมาณแบบสี่โมงเย็นน่ะเงียบถ้าหลังจากเขาเลิกงานมาเนี่ยก็พอได้ร้อยสองร้อยเงี้ยรอบละชั่วโมงก็แทบไม่ได้เลย ตั้งแต่เช้ามาไม่ถึงได้ร้อยกว่าบาทเลย
ถึงไม่ได้ขับก็เดือดร้อนครับ เพราะว่าค่ารถเวลากลับบ้านต่างจังหวัดมันก็เขาก็ขึ้นราคาด้วยครับ ถ้ากลับ บ้านผมสุโขทัยนะครับ อยู่ที่สามร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบบาทครับ ก่อนก็อยู่สามร้อยกว่าบาทแต่ว่าเขาผ่านหน้าบ้านเลยครับผ่านที่ว่าอำเภอกงไกรลาชเลย แต่เดี๋ยวนี้รถไม่มีผ่านรอบน้อยลงครับ อย่างเราไปดึกเนี่ยรถไม่มีเราก็ต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านอีกสองร้อยกว่าบาท กลับบ้านนี่รวมเฉพาะค่ารถไม่เกี่ยวค่ากินก็อยู่ที่เจ็ดร้อยแล้วครับ
เรางงว่าทำไมตอนนี้เราขึ้นรถเมล์เราต้องใช้แบงค์ยี่สิบ ปีสองปีก่อนอะเรายังรู้สึกว่าเหรียญสิบของเรามีความหมายในการขึ้นรถเมล์เราไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องใช้แบงค์ยี่สิบ แต่เดี๋ยวนี้คือบางทีเราจ่ายแบงค์ยี่สิบไปแล้วเราไม่ได้เงินทอน เราก็จะมีความเอะใจนิดนึง แล้วก็เรื่องค่าครองชีพอีก ซึ่งเราเคยคิดว่าถ้าเราใช้เงินกินวันละไม่เกินสองร้อยบาทเนี่ยก็น่าจะมีเงินเก็บเยอะนะ แต่พอคิดไปคิดมาถ้าเรากินสามมื้อ มือตกละห้าสิบหกสิบ มันก็ตกไปแล้ววันละหนึ่งร้อยห้าสิบวันละหนึ่งร้อยแปดสิบ นี่ยังไม่เผื่อค่าอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างค่าเดินทางที่อาจจะเกิดขึ้น สมมุติฝนตกเราเดินมาออฟฟิศไม่ได้ ก็ต้องขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ ก็ไม่มีทางที่เราจะทำตามเป้าหมายสองร้อยบาทต่อวันของเราได้เลย แล้วก็มันไม่ใช่สิ่งที่เราเพิ่งรู้สึกด้วย แต่รู้สึกมานานแล้ว มันก็เลยเกิดคำถามว่าถ้ารู้สึกมานานแล้วขนาดนี้ทำไมมันยังแก้ปัญหาไม่ได้สักที
ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าขนส่งหรือว่าพวกค่าน้ำมันขึ้น มันจะมี อ่าเรื่องค่าวัตถุดิบมันก็จะแพงขึ้นตามทุกอย่างครับไอ้นมสดนี่ยังไม่ขึ้น แต่ว่านมข้นนี่ขึ้นมาแล้วอ๋อขึ้นมาประมาณ ต่อถุงนึงก็ประมาณสามบาทครับเวลาสั่งกาแฟมาเราจะมีค่าขนส่งมันจะขึ้น บางทีเขาก็จะบวกมากับกาแฟวัตถุดิบด้วย อาจจะขึ้นยี่สิบบาทหรือประมาณนี้ครับ
เนยก็ขึ้นมาสิบบาทมั้งคะสองร้อยกรัมอะค่ะถ้าโลหนึ่งก็ต้องคูณไปอีก
ค่าไฟมันขึ้นเนี้ยตอนนี้มันขึ้นมาเยอะไหม
มันก็เพิ่งมาขึ้นสองเดือนนี้นะคะที่ผ่านมามันก็ขึ้นมันก็เท่าเดิมมาตลอดตั้งแต่เปิดร้านขึ้นมาประมาณพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่งมาขึ้นสองเดือนเนี้ยค่ะน้ำมันนี่กระทบมากค่ะจากที่เราเคยเติมอาทิตย์หนึ่งเราเติมแค่หกร้อยอย่างเงี้ยตอนนี้ขึ้นมาเป็น เท่าตัวค่ะเราก็จะเสียเงินเยอะขึ้นเราก็ต้องเอามารวมกับค่าต้นทุนค่าอะไรทุกอย่างในร้าน
ก็เดือดร้อนครับเดือดร้อนมันต้นทุนมันสูงอะครับ เช่นพวกผักพวกเส้นพวกอะไรพวกหมูมันก็แพงไง อย่างหมูเนี่ยก็มันก็ขึ้น สองร้อยกว่าบาทสองร้อยยี่สิบผักก็ขึ้นต้นหอมอย่างเงี้ยมัดละเป็นร้อยวันเนี้ย <laughs>
มันจะขึ้นมาทีละนิดละนิดเรื่อยๆ แต่เราก็ยังไม่สามารถขึ้นกับลูกค้าได้เพราะว่าไม่งั้นมันก็จะทำให้ลูกค้าหายไป
พี่ก็ยังไม่อยากขึ้นนะคะ เพราะว่าพี่ก็ว่าพี่ก็สูงแล้ว ถ้าพี่ขึ้นไปอีกพี่ก็สงสารลูกค้าไงค่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เมื่อก่อนมีเงินใช้สบายกระเป๋าอะค่ะ ตอนนี้เราก็ต้องประหยัดเพื่อที่เราจะมาดูแลร้านดูแลลูกน้องอะไรเงี้ยค่ะ จากที่เราเคยออกไปกินอาหารข้างนอกหรืออะไรเงี้ยเราก็ลดหมดเลยค่ะ ไม่ได้สั่งอะไรมากินเหมือนสมัยก่อนมากๆ
กินข้าวจานหนึ่ง ห้าสิบบาทก็ไม่อยากจะกินแล้วพี่วันหนึ่งผมกินข้าว ออกจากบ้านมาไม่เคยกินข้าวนะพี่มากินข้าวตอนบ่ายแล้วก็รอไปกิน แฟนเลิกงานสองทุ่มก็ไปกินอ่ะอีกทีหนึ่ง ทุกที่กินสามมื้อ เดี๋ยวนี้กินสองมื้อบางวันกินมื้อเดียวด้วยพี่
มันกลายเป็นว่าความความไม่มีความฝืดเคืองของเราตอนนี้บีบให้เราเสียมากขึ้นด้วยซ้ำเพราะเราต้องซื้อสินค้าราคาถูกลงและเราต้องซื้อเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นก็คือของรองเท้าราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยคือมันไม่มีทางที่จะแบบว่าอยู่ทนเกินปีสองปีได้อยู่แล้วสักหกเดือนมันต้องขาดหมายความว่าเราต้องซื้อเพิ่มอีกไอ้ความฝืดเคืองที่เรารู้สึกในวันนี้มันจะไม่ใช่แค่ความรู้สึกฝืดเคืองของวันนี้แต่มันจะเป็นความรู้สึกฝืดเคืองของอนาคตด้วย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นสภาพชีวิตที่ไม่น่าอภิรมย์เท่าไหร่เลย
มันมันก็แย่อะกินทุกวันเนี้ยไม่รู้จะทำยังไงอ่ะก็ต้องขึ้นก็ต้องขึ้นนะขึ้นก็ต้องสู้อ่ะมันต้องแบกภาระไปมันต้องมันต้องทำอ่ะ จะไม่ทำไม่ได้หรอกมันต้องทำมันต้องทำ
วางแผนขึ้นราคาก๋วยเตี๋ยวเราไหม
แน่นอน
จริงเหรอ
<laughs> จริง
อย่างพวกรถทัวร์ขึ้นค่าโดยสารอะไรบ้างนี้ก็ก็ไม่น่าเกลียดครับเพราะว่าน้ำมันมันก็แพง แต่ก็ถ้าทางรัฐช่วยได้ก็ให้ขึ้นน้อยๆหน่อยมันขึ้นบ่อยเกินครับขึ้น เรื่อยเลยขึ้นเป็นน้ำเลย
พวกผมก็เคยไปประท้วงตรงดินแดงนะมันเรื่องค่าน้ำมันเนี่ยแหละเมื่อสองสามวันเนี่ยมันก็ไม่มีเลยไม่คืบหน้ามาเลยมันก็อยู่มันเขาพูดได้แต่ก็ทำไม่ได้ไงก็รู้อยู่สังคมก็รู้อยู่เรื่องนี้
คือแบบอย่างนี้ต้องให้เขารับฟังประชาชนมั่งไม่ใช่ จะพูดแต่ว่าประชาชนอย่างนู้นอย่างนี้ลดให้หน่อยก็ได้ครับจะลดไม่เยอะแต่ขอให้ลดให้หน่อยก็ได้ครับ
ช่วยพยุงราคาให้หน่อย เช่นค่าแก๊สค่าน้ำมันอย่างเงี้ย ใช่อยากให้พยุงอ่ะ มันช่วยช่วยหน่อย ช่วยไม่เล็กน้อยหน่อยยังดี
จะต้องทำให้ค่าใช้จ่ายที่มันไม่ควรจะเสียในชีวิตเราอะลดลง อย่างเช่นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง สมมุติว่าเราเดินทางหลายต่อ มันก็มีค่าใช้จ่ายที่พอกพูนขึ้นมา ตรงนี้จริงๆรัฐบาลและหน่วยงานรัฐทั้งหลายมีหน้าที่ที่ควรจะลงมาจัดการให้เราอะที่ทำให้เราลดโคสตรงนี้ได้ ลดความเครียดที่เราเสียไปกับการเดินทางชีวิตประจำวัน แล้วก็เงินจุกจิกอะที่มันจริงๆมันไม่ควรเสีย เพราะเวลาเราเดินทางไปทำงานอะเราเพิ่ม จี ดี พี เราเพิ่มผลิตภาพ เราเพิ่มองค์ความรู้ให้ประเทศอะมันมันควรจะ Subsidize หรือว่าควรจะทำให้อำนวยความสะดวกให้เราตรงนี้หรือเปล่าไอ้ค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องเสียไปกับแรงกายและเวลาที่เราเสียไปในแต่ละวันตรงนี้เรามองว่าคือสิ่งที่รัฐบาลน่ะน่าจะจัดการได้เร็วที่สุดและควรจะจัดการมาตั้งนานแล้วไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลสมัยไหนก็ตาม